ครับวันนี้ผมจะมาปอกเปลือก มะพร้าวสีดำๆบอนนะครับ วันนี้อยู่กับรายการอาเติ้ลแชแนล เราจะมาปอกเปลือกกันนะครับ นี่นะครับ
วิธีปอกเปลือก
โอ้ ท่าน
สาร ก็คือ
ครับ
นะครับคุณก็พูดสิครับคุณไป
โทษทีนะครับพอดีว่า บอกเขาคุยกับ หลานผมนะครับ
ผมขอถอยมาหน่อยนะ ครับ เลยต้นก็เริ่ม
ทุกคนจะเห็นว่าผมไม่ค่อยมาทำคลิปเลยนะครับก็คือช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมของ
พวกเรา
ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนใส่แมสด้วยนะครับเวลาไปโรงเรียนแล้วก็ล้างมือ
เตรียมแมสไปประมาณ 2-3 อันนะครับเตรียมเจ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ
เผื่อมันเปียกอะไรประมาณนี้
ใช่
ใช่เผื่อ
ช่วงนี้โรคใหม่จะมาแล้วนะครับก็ระวังด้วยนะครับ
โอไมคอน ใช่ช่วงนี้โอไมคอนมา
ติดได้ด้วย
เอาเราหันให้คนดูดูด้วยว่าสีดำๆอ่ะมันเหลือแค่ไหนโอ้ยเหลือนิดเดียวแล้วทุกคน
ใช่ครับ
ว่าเราเผาขยะกันแถวเนี้ย แล้วเขาเอาลูกมะพร้าวของเราไปเผา
ใช่เมื่อวานนะเขาไม่ได้เขามาเผาทีนี้เราเตรียมเอาไว้ถ่ายวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เขาก็ไม่รู้อะไรก็เลยเอาไปเผาใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่
ถ่ายคุณเปรมดูอะไรด้วยนะครับเวลาเขาพูด
หันมาให้คนดูดูฮะ
เหลือนิดเดียวแล้ว
ข้างใต้ด้วย แล้วเราก็จะมาปอกกะลาด้วยนะครับว่าข้างในจะมีน้ำเน่าไหมนะครับ
ใช่ครับ แล้วตัวคนดูถามว่าทำไมถึงปอก เอาเปลือกสีดำๆออกไปทำเพื่อแล้วก็ปอกเอาดูว่าข้างในมีน้ำไหม
เอาสีดำๆออกเพื่อความสวยงามนะ
โอเคแค่นี้ก็ได้ แค่นี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เอาออกให้หมดแต่มันน่าเกลียด
คุณมัดจะลงรูปจากเดิมด้วยนะครับ
ทุกคนครับ ตอนที่ ทุกคนคนที่เล่น Free Fire ก็มาเล่นกับพวกเราได้นะครับ
วันที่31 ธันวา
ใช่ คือวันเกิดผมพอดีอ่ะ ก็เลย มาเล่นกันด้วยใช่
วันเกิดผมไม่เคยได้โทรศัพท์เลยนะ
ก็คอมเมนต์มา ทุกคนก็ส่ง
ชื่อเอง
UID มาเดี๋ยวผมเอสไปแล้วได้เล่นกันนะ
ว่างตอนถ้า ใครว่างตอนกี่โมงก็บอกด้วยนะครับถ้าวันไหนมีการบ้านก็ขอโทษนะครับไม่ได้เล่นด้วยนะ
แล้วอย่าโทรมาเยอะแยะนะครับ
อย่าโทรมานะครับ
แอดเฟนมา
ผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบการโทรมาแต่ทักมา
ใช่ ทุกคนครับได้แล้วนะ
ได้ แต่ไม่ต้องโทร
โอเคครับขั้นแรกขั้นต่อไปพาครึ่งฮะ
พิธีกรออกครับ ต้องออก มีอะไรบ้างครับ
โอ้ยข้างในสีดำๆเลยครับ จากการเผานะฮะ
เป็นเนื้อมันไง
นี่ก็เป็น
นี่ไงครับ
อย่าเผาขยะเยอะนะครับ
ไม่ดีต่อโลก
ทำให้โลกร้อนได้
โลกร้อน เราปอกแค่นี้แค่ปอก
ผมขอลองปอกได้ไหม
ได้
ถ้าปอกเสร็จแล้ว
ขายผมหน่อย
นี่นะครับ
เอาปอกเสร็จคือจบคลิปเลยเหรอ
ไม่เราไปทำอย่างอื่นต่อเดี๋ยวคัดก่อนถ้าทำเลย
อยู่โอเค
นี่ครับได้แล้ว คุณต้นมา
นี่ น้องๆก็อย่าไปเล่นมีดนะครับ
เอา คุณเป๊ออกมา นี่คุณต้น
ถึงคุณต้นจะเป็นอาคุณมาร์คแต่คุณมาร์คก็ยังไงก็แก่กว่าคุณต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็เป็นน้องของคุณมาร์ค ระวังตัว
การเล่นมีดคือสิ่งที่อันตรายนะครับระวังด้วย
อันตรายถึงชีวิตได้นะ
ใช่
ลงเสียบไข่ที่ใต้หูแน่
เอ้ยไม่พูดครับ
ระวังมือลง
โอ้ยกระเด็นมานี้เลยครับ
นะครับ โดยรักการ
ทำไมครับ
อนุญาตจากผู้ใหญ่ไปแค่นี้วันนี้เราจะเอามีดไปเล่น
ไม่เล่นนะครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูช่วงถัดไปกันเลย
โอ้ สวัสดีครับวันนี้มาต่อนะครับ นี่ คุณน้าเขาโดนหัวข้อใจนะครับ เราจะมาหาอะไรเล่นก็คือตัดใบไม้ เด็บวิธีตัดเด็บโหดๆนะ จอจะพูดจม เฮ้ยใบไม้อยู่ไหนเนี่ย
ระวัง เต็มหน้าตากล้องเลยครับ
เดี๋ยวนะ
เต็มหน้าตากล้องเลย
โทษทีโทษที
ไอ้ ไม่เต็มหน้าตากล้องเลย
ตัดคลิป
โอเค
มาที่ตัดเดี๋ยวนะครับวันนี้มาต่อนะครับ นี่มันร้อนๆอยู่นะครับ
ไหนอะ
ยังร้อนอยู่เหรอ
ยังร้อนๆอยู่
ใช่
โอ้ยังร้อนอยู่
นี่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ
แต่มือกูดำเลยเนี่ย
เป็นไม้
ใช่
เป็น ไม้
ไม้นี่เป็นฐานได้นะครับเวลาจุดไฟอ่ะแต่ว่าอย่าไปทำตามนะ
แต่อย่าจุดเยอะนะ
มีดนี้อันตราย
เป็นมีดขึ้นสนิมแล้วด้วย
ใช่ ผมพอเพิ่งเจอก็เลยเอามาถ่ายคลิป
ผมขอลองปอกได้ไหมคุณตั้น
ได้มือเกินหน่อยนะ เห็นไหมคนดู
ไม่หน่อยแล้วนะ
มือผมเกินแล้ว
มันไม่หน่อยแล้วนะ
เอาสีดำๆออกครับไม่ใช่ตัดไม้ครับ
โอเคครับ
ให้คุณเติ้ลมาทำเถอะผมว่า ทุ่มไม่ช่ำชองในการวิชา อ่ะคุณเติ้ลลองมาทำดู
ทุกคนครับผมจะบอกอะไรครับ คนที่พูดไม่ชัดหรือพูดชัดนะครับเราอย่าไปว่าเขานะครับเขาก็เป็นคนเหมือนกันครับ ไม่ใช่เป็นมนุษย์ต่างดาวครับ
เฮ้ยมีจริงที่ไหน
มนุษย์ต่างดาวก็คือเอเลี่ยน
อ่ะ
วีเตอร์ สไปโน
ว่า
คุณผ่าแบบที่คุณเคยทำอะครับอย่าทำให้มันเสียหาย
เฟรนไฟ เป ปซี่ พิซซ่า คูบอนเทนเดอร์
ได้ นี่
ตอนนั้นเป็นฐานแล้วอะ
ใช่
ไม่ขัดแล้ว มันกลายเป็นฐานเลยนะ
ฐานนี่มันแข็งมาก
อ้าวช่วยเลย
บ้านทุกคนอยู่ไหนกัน
โอ้ย
ร้อนเนาะ
บ้างครับ
ผมเหยียบตรงกลางแล้วเห็น
มันยังร้อนอยู่
คนลงไป โอ้ยร้อนจริงครับ
อย่าไปทำเอง
ตากล้องอยากลองปะล่ะ
เอานิ้วไปแตะน่าจะร้อนแล้วแหละ
คุณต้นอยากรู้ไหมมันร้อนแค่ไหน
ทุกคนเดี๋ยวนะครับ
คุณต้น ลองเหยียบให้เดี๋ยวให้มันโดน
โว้มันร้อน
ร้อนเหรอไม่เชื่อ
มันร้อนอุ่นๆอ่ะ
ร้อนนะครับ เออมันก็ร้อนอุ่นๆนะ
ลองตรงนี้นะตรงนี้ร้อนนะ
ร้อนเหรอ
ร้อน
อืม
วันข้าหมู
แต่ก็ร้อนอุ่นๆอ่ะ
ทุกคนครับปั้นคนดูอยู่ไหนกันครับ
ผมขอลองผ่าได้ไหม
ได้
ถือกล้องให้ผมหน่อยอ่ะคุณเป็น
มาเดี๋ยวผมถือเอง อยาก
เออคืนนะครับก็คือ
ผมปรับคูณ2แล้วนะ แค่คุณ
คุณนั่งก็ได้นะผมว่า
ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำนะครับ เล่นเกมอยู่ในบ้านก็น่าเบื่อ แต่ว่าผมชอบเล่นเกม Free Fire
ผมไม่ชอบ
เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น
อย่าดูคุณดูนะ
ชอบไม่ชอบก็เรื่องของผมนะ แต่คนดูชอบผม ก็พอเล่นให้ได้ เล่นให้ดูได้แต่ผมเล่นไก่
บางทีม้าก็ไม่ได้เล่นเองนะครับม้าตัดเสียงนะครับให้ผมเล่นแทนเพราะว่าผมเล่นเก่ง <laughs> เด็กมาคนดูสงสัยว่าคือม้าเล่นเก่งนั่นแหละก็คือผมนั่นเอง <laughs> แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบท้าคนอื่น พอดีว่าผมยังไม่มี
แน่ใจอะครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเหรอครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
คนดังใน Facebook นั่นน่ะไอ้เติ้ล
แม่งคนดัง
ดังอยู่แล้ว
เขาคนดังโดนด่า เคยเห็นไหมคนดังโดนด่า
ผมคนดังในเฟซยัง
ดังเพราะว่าโดนด่านะฮะ โดนด่าเรื่องอะไรไหนบอกมาสิ
ผมไปท้าเขาแน่งๆเขานึกว่าผมเป็นคนดังผมก็บอกว่า บอกเขาเลยว่าไม่ใช่
คุณมาครับลองพาเลย
ไม่ใช่ แล้วเขาเอาเรื่องผม
ลองพาได้ดู
แล้วผมไปด่าเขาว่าผมไม่ใช่ แล้วเขาก็
บอกดีๆ
ประจานนะครับก็เลยเป็นดราม่าหนัก แต่ทีนี้ผมก็ได้เป็นคนดัง
คุณต้นคุณออกข่าวแล้วนะ
เออเนี่ยข่าวออนไลน์ข่าวออนไลน์อะ
แต่ตอนนี้เขาลบข่าวนั้นถูกลบไปแล้วนะ ใช่
ไม่หรอกยังมี
แต่น้องเต้นไม่เคยดู เกี่ยวกับคุณไตเติ้ลนะครับที่แบบว่าเอามีดไปปอกมะพร้าวนะครับแล้วฆ่ามาร์กนะครับ
ผมยังไม่ตายครับ
กลางคาตีมครับ ไม่ใช่เขาไม่ออกข่าวจริงหรอก อย่าหลอกคนดูสินี่ถ่ายหนึ่งนะ
อยู่นิ่งๆแล้วคุยกันแบบนี้แหละครับทุกคน
จัดเร็ว
อ่ะ
บางทีก็ทะเลาะกันด่ากันครับ
ครับใน Facebook เรื่องอะไรครับ
ถ้าคนอื่น
ใช่ครับผมไม่นี่ผมไม่ชอบคุณเติ้ลเรื่องอะไรครับไหนบอกคนดูดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะเธอ
มา
เรื่องแย่
คุณเติ้ลมาทำ
งสาว
ไม่ครับผมด่าเรื่องที่หาเรื่องมาให้ผมครับ มาคุณเติ้ลมา ทำ คุณต้น
ลองจับลองดูสิครับอย่างโคตรร้อนเลยครับ เด็บจับปุ๊บลองเอามีดมาให้ผมครับผมจะพอแล้วครับ โทษทีครับคุณเปไม่เอามีดมาให้เอา
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยวผมทำตรงสีดำนี้หมดเดี๋ยวผมก็จะมาผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ
ตัดไปเลยทำใส่กันเลย
ตัด
ว่าเฮ้ยอย่าสับเดี๋ยวโดนกล้อง
ทุกคนครับนี่นะครับเปมหาเรื่องขาพองนะครับ ไปคุณเปไปเดินเล่นกัน
มันไม่มีไม้แล้วพ่อพี่โกยไม้ออก รถมาจะกัด เด็ก ยังไม่รอเด็กเป็น10 ปีแล้ว ใช่เป็น10 ปีแล้วใช่เป็น10 ปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กเล็กเลยใช่ไหม
นี่ตั้งแต่
มึงยังไม่เกิดเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ เออไอ้คันนี้เนาะเก่ามาก 5 ปีกว่าแล้ว อยู่ก็ตอนนี้คุณเติ้ลเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ เต้าเหี้ยอะไร โอเคคุณเติ้ล
ทุกคนครับตอนนี้เราจะทำให้สี่เหลี่ยมนะครับอุ้ย
เป็น10 ปีก็ไม่เสร็จอะ
เฮ้ยไม้ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ฮะ
อ๋อ
โอ้ย
ทุกคนอย่าสงสัยนะครับ ที่เราทำคลิปช้า ทุกครั้งเวลาเราอยู่กัน3 คนเพราะเราไปเรียนเพื่อนเราบอกแล้วนะครับ
ใช่ฮะที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่า เรียนฮะ
ที่คลิปตั้ง16 วันนั่นก็คือ เราไปเรียน
โอเคจบกับการผ่าไม้ไปอันต่อไปเลยอันคุณต้น อ่ะยิ้มอ้าปาก
ทุกคนครับนี่นะครับ พวกเราก็เอาอันใหม่มาแล้ว
เป็น
อันเก่าเราก็ ทำเสร็จแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยววันที่1
วันที่ 1ถ่ายคลิปไหมคุณมา
มี
มันเป็นกฎนะฮะ เพราะว่าแบบ
นับได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นนะฮะเหมือนนับได้500
ใช่
บาทคุณก็ได้แบงค์500
เด็ บนับผิดก็คือเราไม่ได้เงินนะฮะเราก็เสียเวลาไปเปล่าๆเราต้องใช้สมองนับนะฮะ
ครับผม
ไม่มีสมองสมองนับไงอ่ะ
แต่ว่าเราฝึกมาแล้วนะครับของผม5 นาทีได้500 บาทครับ
ผมไม่ไปนับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าผมมันจะถ่ายคลิปนับเงินผมไม่เอา
อ๋อ
วันที่1 ธันวาทุกคนจะได้เห็นผมเล่นโทรศัพท์เครื่องใหม่
มกรา
ใช่ ทุกคนจะได้เห็นผม
ทำช่อง
เล่น ใช่แล้วก็ทำ คลิป
ทำท้องแล้วจะตัดต่อไปไหม
แล้วก็เล่นเกมกันอยู่นะฮะ
นะ ไม่รู้ของพ่อของคุณต้นจะซื้อของจีนแดงให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ แบบของจีนแดงนี่เพราะว่าผมก็เซ็งอยู่แล้วแหละนะฮะ
แต่มันก็ยังดีกว่าแท็บเล็ต
เซ็งไปตั้งปีหนึ่งใช่ไหม
มันก็ยังดีกว่าแท็บเล็ตจีนแดงนะฮะ
ผมเล่นแท็บเล็ตเกือบปีหนึ่งแล้วแต่ว่าม้าจะเปรมนี่เล่นมา2 ปีนะเกือบ2 ปี
ยังไม่บ่นสักคำนะฮะ
ใช่ไม่มีผม
เขาบ่นตลอดปีเลยคุณเติ้ลอะ
ใช่ ผมเป็นคนหัวร้อนง่ายไงก็เลย
ไม่ครับ
บ่น
เขาเรียกว่าคนที่แบบ เคยสบายมาก่อนแล้วก็พอได้ของไม่ดีก็มาบ่นเคยใช้ของดีมาก่อนไง ของพ่อเขาแบบเป็น iPad แบบรุ่น iPhone Apple อะ ดีมากเลยรุ่นนั้นอะ เขาแบบเขาใช้รุ่นเขาเล่นของพ่อเขานะ Free Fire อะแล้วทีเนี้ยพอพ่อเขาซื้อเครื่องใหม่ให้แบบเป็นเครื่องจีนแดงนะครับ เขาก็บ่นนะครับเพราะมันค้างค้างนิดๆหน่อยๆบ่นนะฮะดูดิ ตัดไปตอนนี้เสร็จเลยอ้าปาก
ต้นมันบอกดีไว้แล้ว
ตอนนี้คุณเปรมก็ตีลำปัวแล้วนะครับคอยดูครับ ตายไปลงนรกแน่นอนครับ ผมตายจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับ
เจ้ายังไม่ถึงขาด ที่จะตาย โอ้ทำไมข้างในไม่แข็งจังวะ แทงไว้ต้นวะ
กูไม่ได้ทำมึงทำ
ด้านเหล็กแมไม่ทำไรด้านได้ดูที่มันจะแทงยับ กู
ทุ่ม
ไม่โดน
ทุ่ม
โอ้ยไม่โดนก็มือกูจ๋า
ต้มต้มต้ม เอา บาปกรรมแน่ แม่งไอเปรมมันจะเป็นหม้อปลาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายตรงนู้นวะ ไอ้เหี้ย เอามึงทำต่อเลย
ผมเอาของมาถวายแล้วนะครับ ไม้ครับคุณชอบกินไม้ไม่ใช่เหรอเอาไม้ไปทำรังเลยครับ
เด็กขาดตัว ปัด
ไอ้เหี้ยตั้งจริงสักไม้กูเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็
ไม้ว่าเป็นอันเดี๋ยวชอบจำพูมันเป็น
เปมาเรื่องบาปนะครับ
แม่ม ลงไป
ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ขอให้ทุกคนดูคลิปเราจนว่าเราโตนะครับไม่รู้จะถึงไหมสวัสดีครับบาย